ใกล้ฤดูกาลแล้วนะครับผม เตรียมพร้อมครับ ไปที่งานนะครับผม ขับแวนครับ สเกิร์ตข้าง ตัวใหม่ของทางร้านนะครับผม ไม่ซีลซิลิโคนครับ เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มียิง น็อตนะครับผม วัดใจกันไปเลยครับ นี่ครับ ไม่มียิงน็อตนะครับ คันนี้นะ เป็นของที่ร้านทั้งหมดเลยนะครับ
ที่นั้นผมต้องไปซื้อมาคู่นึงมาทำคืนแล้ว
ด้านขวานะครับ ก็ไม่มียิงหมุดนะ นี่นะครับ ไม่ได้ซีลซิลิโคนครับ ลูกค้าอาจจะมอง ในกล้องนะครับ อาจจะไม่ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ปั๊บ ปั๊บ อ่า ครับผม สนใจแบบนี้นะครับผม ติดต่อได้นะครับ หนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีครับผม
ก็ถามมาผมให้เขาจดอ่ะผมกลัวไม่แม่นราคาพี่ลูกค้าบางคนแม่ง
ส่งทิ้งไว้ในไลน์ให้หน่อยในแชทก็ได้ส่งทิ้งไว้ในแชทให้หน่อยเดี๋ยวเผื่อใครถาม
อ่า นี่ครับผม
ตอบเขาไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ คันนี้ครับที่งานครับผม
แต่ผมว่า
เออ
ขับแวนครับ
ว่า
ไปเจอพี่เขาทักทายพี่เขาได้นะครับ ขอบคุณครับ